ครับสวัสดีครับ วันนี้มีคนถาม มามากมายนะครับเรื่องการดูดไขมัน หมายคืออะไรการดูดไขมันเป็นการลดเฉพาะส่วนนะครับลดเฉพาะส่วนถึงแม้เราจะมี
ดูดไขมัน
น้ำหนักเกินนิดหน่อย แต่เราต้องการลดเฉพาะส่วนที่ไม่เข้าไม่สมส่วนอันนั้นเราสามารถทำได้มันดีอย่างไรนะครับเหมาะกับใคร การดูดไขมันนี่อย่างที่บอกแล้วครับมันก็จะดีในกรณีที่ ไขมันส่วนต่างๆเนี่ย กำจัดออกยากในกรณีแม้แต่การออกกำลังกายนะครับหรือบางคนไม่อยากออกกำลังกายนะครับแต่บางส่วนเนี่ยมันเวลาใส่กางเกงที่ฟิตรูปหรือเข้ารูปเนี่ยมันดูแลไม่ไม่ ไม่ไม่สวยงามนะครับอันนี้ก็เราสามารถทำเป็นส่วนๆได้นะครับแล้วเหมาะกับใครก็เหมาะกับคนที่ ต้องการที่จะดูแลตนเองเวลาใส่เสื้อผ้าให้มันแลดูดีขึ้นแต่ว่ามันดีอย่างไรแต่มันอันตรายไหมล่ะครับนะครับ ในปกติแล้วการดูดไขมัน ด้วย คนที่ ได้ผ่านการเรียนรู้นะครับ มันก็จะไม่มีอันตรายเพราะมันดูดอยู่ในชั้นของไขมันไม่ได้ลึกลงไปในชั้นกล้ามเนื้อ ซึ่งบริเวณอันนั้นก็จะมีเส้นเลือดต่างๆเส้นเลือดใหญ่ต่างๆอยู่มากมายนะครับก็จะส่วนใหญ่ก็จะไม่มีอันตรายหลังจากดูดไขมันแล้วนี่ครับ ไม่ใช่ดูดปั๊บโอ้ รูปร่างสลิมเลยทันทีนะครับแน่นอนครับหลังการดูดก็จะมีการบวมมีช้ำมาบ้างนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็จะใช้เวลา สามถึงหก เดือนนะครับซึ่งหลังจากการดูดแล้วเราอาจจะต้องมีใส่ พวกกาเมนนะครับไอ้พวกสเตย์ต่างๆเพื่อรัดเพื่อให้ บริเวณส่วนที่เราดูดเนี่ยมันกระชับเข้าที่ภายใน สามถึงหก เดือนครับก็หวังว่าการให้ความรู้เรื่องการดูดไขมันเนี่ยจะช่วย เป็น ให้ประชาชน ได้มีความรู้ในการที่จะตัดสินใจไป ทำการดูดไขมันครับครับขอบคุณครับ